อ้าววันนี้เดี๋ยวมาดูรถไถจมครับ เรามาไม่ทัน เอาทีมงานมาลากกันเลยทีเดียว คูโบต้า เออตกตรงไหน สามหก เสียตราได้บ่
โน
โอ้
อันนี้เราจะเสียบยก
น่าจะสตาร์ทไม่ติดแล้วมั้งพ่อ
ล็อกแล้ว
นอกแล้วบ่น้ำเข้าแล้วเนาะ เออ เดิมทีใช้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดึงนะครับดึงไม่ได้นะครับ เลย ใช้แมคโครครับเป็นต้นกำลังนะครับผม ทีมงาน ปอมรีซ้อนนะครับ แมคโคร
ลงไม้ลงไม้
ดูครับ ตอนนี้รู้สึกว่า เครื่อง สตาร์ทไม่ติดนะครับเนื่องจากว่าน้ำเข้านะครับ
บนไทย
เดี๋ยวต้องคลายกระบอกไฮดรอลิกก่อน เพราะว่า ฐานนี่ ยันกับพื้นนะครับ คูโบต้า แอล สามหก ครับ น่าจะ แบบไหนไม่ทราบครับรถ รถไถจมอยู่ฝั่งนู้นนะครับถ้าเราเห็นตามตามภาพนะครับตามภาพก่อนหน้านั้นนะครับที่ ผมได้ เอาให้ดูเป็นหน้าปกนะครับผมแต่ว่า ตอนนี้เอาขึ้นแล้ว เอาขึ้นแล้ว เอาผ่านเรียบร้อยแล้วขึ้นแล้วผ่าน ผมจะต้องลาก เอาไปล้างเครื่องใหม่ครับผม เอ้ จะลงไปทำอะไรทางนู้นพี่ ฮัลลุง จะลงไปทำอะไรทางนู้น
ผมมาล้างทุกปีเลย
มาล้างรถ
เออล้างตัวนี้แหละคือตอนน้ำมันเยอะทีนี้ น้ำมันมาน้อยเลยผมลงไปล่างข้างล่างอยู่
อ๋อ
ล่างเลยนึกว่าตัวแรกมันก็ไม่เท่าไรหรอก
อ๋อ
นี่ประจำช่องไหนเนี่ย
ฮะ
ช่องอะไรครับเนี่ย
เสียนุ้ยเสียนุ้ย
อ๋อเทนี่ ผมล้างทุกปีแหละนั่นปีนี้แหละ
เอ๊ะ ผมมา อ๋อมาล้างรถล้างรถบ่
เออล้างรถทุกปีเลยล้างตลอดล้างจนไม่ล้างไม่เคยลึกขนาดนี้หรอก
ลงทางนู้นบ่ครับ
ครับลงถนนทางโน้นปุ๊บมาล้างขยาวขยาวปุ๊บก็ถอยกลับล้างนี่ว่าพอเห็นน้ำมันน้อยแล้วลงไปอีกไงซ้ำดีครับ
อ๋อลงฝั่งนู้น โอ้ มันเป็นบ่อหรือเปล่านะ
ครับเป็นบ่อไม่รู้ตอนนั้นมันเป็นบ่อเนาะไม่รู้
อ๋อ อ๋อ
พอลงไปมันยิ่งจะลึกลึกพุดไปเลย
งานเข้าเลย ล้างเครื่องก็น่าจะจบแล้วมั้งไม่มีอะไรเนาะ
ครับไม่ไม่ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องเลยเรื่องรถไม่รู้เรื่องขับอย่างเดียว
ล้างเครื่อง เพราะว่าน้ำมันเข้าก็ล้างเครื่องใหม่ปรับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่
อืม ครับ ครับ ก็ปล่อยเป็นงั้นเถอะมันไม่เสียหายหรอกมั้งเนาะไม่ไม่เยอะ
ไม่เสียหายอะไร
ครับครับ ครึ่งทางแรกมันไม่เคย
เครื่องไม่น่าไม่น่าจะร้อนมากอะไรนะ
มันไม่ร้อนเท่าไรหรอกไม่เคยขับเร็วครับครับ
ไม่ร้อนก็ไม่เป็นไร อ๋อลงลงฝั่งนู้น ล้างรถนะครับล้างรถ
ต่อไปที่ดักยิงนะ
โบปินา
อุ้ย
อ่าเดี๋ยว ใช้ แอล ห้าสิบ นะครับลาก ลากไปไหนพี่นี่
ไหน
ลากไปไหน
ลากเข้าบ้านตรงนี้
อ๋อบ้านบ้านของแต้บ่
เฮ้ยตรงบ้านน้อยตรงนี้เข้าไปสี่แยกเนี่ยเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
ประมวลรถส่วนเด็กได้ปืนเก่งไข่นะ
เนี่ย
ประมวลรถส่วนเด็กได้
อันนี้ของใคร
ปอมปอมรีโซนนะรถส่วนเนาะ
ไหนอ่ะ
โอ้ใครรถ
นู่นนะ
ตรงนั้นไม่ต้อง
โอ้ธุรกิจเยอะแท้
กระจายกระจายธุรกิจ
อ๋อ
โอ้ยยกไอ้ ส้วมซิ่งส้วมซิ่ง
พี่ไอ้แมคโครรถลงเทรลเลอร์อยู่บนเลย
เฮ้ยเอาลงแล้วดึงขึ้นเทรลเลอร์เลย
อ๋อ
ทางมันแคบไหม
อ่า
สลิงมันมันยาวเราก็พันสลิงพันแล้วเดินขึ้นเทรลเลอร์เลยดึงจบขึ้นมาเลยโอ้ง่าย
อ๋อ มาไม่ทันตอนดึง
สลิงมันยาวไง
สลิงยาว
มันก็ต้องขยับเทรลเลอร์ที่ขยับ
อ่าอ่า
เดินแล้วเดินขึ้นเทรลเลอร์ดึงมาด้วยเดินขึ้นเทรลเลอร์ดึงด้วย
อ๋อ
มานี่รถเยอะมาได้
ฮะเฮ้ยไม่ได้บอกเลยเวลาติดนะ เอาขอบคุณไปยังทีมงานปอมลีซ้อนด้วยครับ ช่วงนี้ก็ลงงานที่ไหนช่วงนี้
เขาก็ใส่
มีงานมีงานมีงานเรียกกันหน่อยดิ จะเอาแมคโครมาน่ะ
งานเช่าเช่าไม่โค
เอออ๋อแมคโครเช่าบ่ไม่ไง
เช่าเดือนละแสน
แมคโครไหน
ไม่โคร้อยยี่
ร้อยยี่
สิบหกกาเลย
อ๋อ
ประมูลเขา
ตอนนี้ ทีมงานนี่ออกออกไม่ใช่มีแมคโครสองคันแล้วบ่ สองคันแล้วครับ
ผมอยู่คริสต์มาสที่เที่ยวบ้านนะ
บ้านเราเป็น
ผมอยู่คริสต์เที่ยวเอากับบ้านเนาะ
บางทีเราเนี่ยตึงจะ
เที่ยวเอาเนาะมา
บางคนเอาคุณมาเออคุณ
มาคุณเกินหน่อยมั้งนะ
บ้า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 เรา
คุณคุณเกินหน่อย
ครับผม
อ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
โอเคโอเค
มาไปดูสวมหน่อยยุบเอ๋ย
ไปดูดส้วมอ๋อนี่รถดูดส้วมใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ต้องต้องทำด้วยตัวเองก่อนถึงจะรู้
โอ้ อ๋อแสดงว่ามีงานก็ต้องเรียกใช้ได้ครับทีมงาน
มอไซค์ตามมามือเมียราชูโยมอไซค์กัน
ฮะ
มอไซค์จอดอยู่นี่
เมื่อรำมันจะยั่วไป
มอไซค์มาที่ที่ที่มาที่บ้านน่ะแต่แต่มันมีรถรอยมันคือวิ่ง
นี่ครับ
เอาโอเคจะสามารถจะช่วยรู้จัก
ตัว
ไปโอเค
มอไซค์
อ่ะตอนนี้ก็กลับ
ตั้งรถไทยมา
กลับบ้านแล้วครับเทเลอร์
โอ้
เอาแมคโครมาลากรถไถครับ เอา เดี๋ยว ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับผม อ่าสำหรับคลิป กู้ อ่าแท็กเตอร์คูโบต้า อ่า แอล สามหกเรียบร้อยแล้วครับเอาโอเคพี่โอเค
ครับผมครับ
<coughs> เรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวจะลากไปนะครับ โอ้ลาดนิดเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ
ลาดนิดเดียวเองเนาะ
โอ้ผม ไม่นึกว่าจะเป็นงี้เลย
เออ
ครับ
เดี๋ยวลากไป
สมาชิกซื้อมาครับหวยออกเบอร์นี้เลยทะเบียนรถของผม
คันนี้บ่
ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้หยอดข้าวที่ไหนนี่
ครับยอดข้าวยอด
ไปใส่จิ้มมาใส่ไปช่วยเกี่ยวติดให้
เดี๋ยวขับไป
เอาเนอะครับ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 
ด้วยอ้อยที่ไปช่วยใส่ เดี๋ยว
เดี๋ยวบอกคันนี้เลยเขาออก
อ่าอย่าวางข้างหลังเด้อพอยกไม่ขึ้นแล้ว อ่ะเดี๋ยวลากครับ ใช้ แอล ห้าสิบ ลาก อ่าลากไปแล้วครับ รถ รถเอ่อสตาร์ทไม่ติดครับเนื่องจากว่าน้ำเข้าไปในเครื่องนะครับ แต่ก็ใช้ แทรกเตอร์นี่แหละครับต้นกำลังเอา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดเลยครับ เลย
ลองเบรกดูที่เบรกได้ไหม
เบรกได้เบรกได้
แอดเอฟช่วยขับมอเตอร์ไซค์ไปตามกันนะ
ครับครับ อ่ะตอนนี้ก็ เอ่อลากกลับบ้านก่อนครับรถสตาร์ทไม่ติดแล้วครับต้องไป เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คน้ำมัน ดีเซลนะครับ ก็ต้องให้ช่างนะครับ มาเช็คดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมาก